พี่น้องเอ้ย โอ้ พี่น้องเอ้ย คลิปนี้ จุดเตาพี่น้องเอ้ย โอ้ ใส่ไฟเบอร์ใหม่คักขนาดพี่น้อง ใส่กับลมบัดนี้ โอ้ พี่น้องเอ้ย <laughs> จุดเตาถัง 200 ลิตร เบิ่งเด้อพี่น้อง ควันลุก โอ้ แต่สิถึงว่าจั่งใดเนาะ ควันดีเว้ย โอ้ ควันกุ้มทีบเลยเว้ย เห็นบ่พี่น้อง คลิปสั้นๆ พี่น้องมื้อนี้ จูดเตา 200 ลิตร เตาน้อย จกเอามื้อเช้านี่พี่น้อง เอาถ่านมื้อเช้า เอ้ย พ่อแม่เบิ่งเด้อพี่น้อง ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บพี่น้อง ถ่านหม่องจกแล้วมันเหลือมื้อเช้านี่ เห็นบ่พี่น้อง ไฟแม่ ลุกขนาดเว้ย ลุกปานกองฟอนเอาโลดเว้ย เห็นบ่พี่น้อง <laughs> ควันกุ้มทีบเลยเว้ยเฮ้ย เออ ควันกะมองแล้วพี่น้อง คลิปสั้นๆ พี่น้อง เออ ลมกับลมบัดนี้ จุดเตาถ่าน 200 ลิตรพี่น้องเอ้ย <laughs> เอาทีหนึ่งได้สอบกว่าๆ พี่น้อง เออ ไม่หยังอ่ะ นั่งเจ็บเด้ จังหวะนั่งเนาะ นั่งคอนนะพี่น้อง เบิ่งกันไปยาวๆ เด้อพี่น้อง ควันเนี่ย พู้นนะ โอ้ ควันขโมงเลยพี่น้องเอ้ย จุดไฟเบอร์ พวกมอเตอร์ไซค์ <laughs> ลุกบ่เห็นที่เห็นแดนเลย ถ่านสวยอยู่บ่เนี่ย เอานี่จุดพี่น้อง ลุกบ่เห็นที่เห็นแดนเลย พู้นนะ ลมซ้ำ เอาเสื่อใส่กันเด้อพี่น้อง จูดเสื่อเข้าไปเพียง เสื่อน้ำมันเครื่อง คลิปนี้ส่ำนี้เด้อพี่น้องเด้อ เออ ถ้าชมคลิปต่อไปพี่น้องเอ้ย โอ้ ลมแฮงพี่น้องเอ้ย ลมขนาดเว้ย เริ่มแล้ว เริ่มแล้ว ควันว่าออกแล้วพี่น้องเอ้ย ลุก เริ่มลุกแล้วไฟ